ตอนบวชเนนเคยฝึกนั่งสมาธิกำหนดจิตให้เห็นลูกแก้วใสๆพอประมาณสองวิเป็นความรู้สึกที่สบายมากเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าปรุงแต่งจ้า มึงอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่ไปอยู่กับสมัยมึงเนนตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่ตอนมึงบวชเนนอายุเท่าไหร่ อดีตมึงทำได้ปัจจุบันมึงทำได้หรือเปล่ามึงอย่าเอาของเก่ามาอวดกู มึงอย่าเอาของเก่ามาถามเอาของปัจจุบันมาพูด ปัจจุบันมึงทำสมาธิได้ไหมไอการมองแก้วใสๆของมึงสองนาทีปัจจุบันมีความสงบแล้วมีความปลาบปลื้มปิติยินดีมีความซาบซ่านในใจแบบนี้อยู่หรือเปล่า ไม่มีไม่มีมึงจะเอาอดีตมาอวดกูทำไม มีประโยชน์หาอะไรเอาอดีตมาอวด
Oh no!
จะมาถามหาทำหาแล้วเป็นสภาวะอะไรมึงถามสภาวะปัจจุบันนี่ มึงต้องแก้ไขปัญหาสภาวะปัจจุบันไม่ใช่ไปแก้ไขปัญหาในอดีตไม่ใช่ไปถามถึงอดีตถามถึงปัจจุบันนี่ แม่บอก เขียดร้องน้ำจะท่วมจริงไหมครับบ้านกูในเขียดร้องประจำแต่บ้านกูไม่เคยน้ำท่วมสักวัน
อะ
ตรรกะแม่มึงเนี่ยใช้ไม่ได้นะตรรกะพังละ กูแนะนำให้มึงซ่อมแม่มึงก่อนคนแรก เออตรรกะพังนะต้องซ่อม นี่เรียกว่าต้องซ่อมความเห็นผิดนะกูแนะนำซ่อมแม่มึงก่อนคนแรก ซ่อมซะเลย เออเปิดคลิปกูนี่ให้เขาฟังเป็นการซ่อม พวกมึงเนี่ยมันพัง
What?
พังกันหมดแล้วพังกันที่ผายหมดแล้วนี่ทุกวันนี้กูต้องมานั่งซ่อมพวกมึงเนี่ย ซ่อมก่อนเลยอันดับแรกเปิดกูให้เขาฟัง
Okay.
จะได้ซ่อมอาการเห็นผิดจะได้แก้ไขถูกต้องตามหลักคำสอน ต่อไปนี้กูจะไม่ใช้คำว่าแก้ไขความเห็นผิดแล้วนะกูจะใช้คำว่าซ่อมความเห็นผิด ซ่อมสันดาน
อะ
เออกูรู้สึกมันเป็นลักษณะของการกระแทกดีอ่ะเอาไขควงเงี้ยมึงอย่างเงี้ยเอาไขควงไขมึงอย่างเงี้ยไขไขให้หลุดจากหลวมๆอยู่ไขให้แน่นอย่างเงี้ยเอาค้อนตีกระบาลมึงอย่างเงี้ยเอากระโถนตีกระบาลมึงเหมือนเอาค้อนเคาะรถอย่างเงี้ย กูชอบมากเลยกูใช้คำว่าซ่อมน่าจะเหมาะกว่า เออ กูน่าจะไม่ใช้คำว่าสอนแล้วใช้คำว่าซ่อมดีกว่ามันดูกระแทกแดกดันดีมันกระทันดีมันดูเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกกระแทกไม่ได้ก็ตีนถีบอย่างเงี้ยนะ มึงเคยเห็นช่างซ่อมไหมเวลาซ่อมแล้วมันซ่อมไม่ได้แล้วมันอาการหงุดหงิดเอาตีกระแทกกระแทกกระแทกเอามือตบเอาค้อนมาทุบเอาไม้มาตี นี่อาการซ่อม นี่พวกมึงเนี่ยเหมาะสมกับอาการซ่อมไม่เหมาะสมกับอาการสอนกูว่าสอนเนี่ยใช้กับพวกมึงไม่ได้ใช้คำว่าซ่อมดีกว่า เออกูว่าน่าจะเหมาะกว่าซ่อม อาจารย์ครับ อยากเห็นอาจารย์ไปโหนกระแสครับ เขาไม่เชิญกูกูจะไปยังไงล่ะมึงจะให้กูแบกหน้าไปบอกเออคุณหนุ่มกรรชัยครับผมขอเมตตาจากคุณหนุ่มกรรชัยช่วยเชิญผมไปออกโหนกระแสทีนะครับ ผมอยากด่าด่าหมอดูร่างทรงในประเทศไทยเหลือเกิน
อะ
เอ่อคุณกรรชัยกำเนิดพลอยช่วยให้ผมไปออกรายการโหนกระแสแล้วช่วยทำเป็นอุปกรณ์ในการเป็นเครื่องขยายการด่าให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากจะให้รายการโหนกระแสเป็นเครื่องขยายการด่าของผมเหลือเกินในรายการ คือมึงจะให้กูไปเดินไปบอกเขาอย่างนี้เหรอ ฮะ การจะไปออกโหนกระแสเขาต้องเชิญไม่ใช่กูไปเขียนใบสมัครแล้วกูจะไป มึงก็ถามอะไรพูดอะไรกันแปลกๆไม่เชิญกูจะไปทำหาเลยล่ะทุกวันนี้กูไปไม่ใช่กูไปสารแหนเขาไงเอ้ยกูขอบรรยายที่หน่อยเอ้ยกูขอบรรยายที่โน่นหน่อย เขาต้องเชิญไม่เชิญกูจะไปทำไมอ่ะกูจะไปเพื่ออะไรเขาไม่เชิญกูก็สารแหนสิ ทุกวันนี้เขาไม่เชิญให้กูไปด่ากูไม่ไปด่านะ เออต้องเชิญกูไปเพราะแล้วเวลาเชิญกูไปต้องบอกกูด้วยนะว่าเชิญกูไปด่าหรือเชิญกูไปพูด
My God.
ถ้าเชิญกูไปพูดไปสอนกูจะพูดไปสอนแต่ถ้าเชิญกูไปด่ากูด่าตั้งแต่ชั่วโมงแรกจนชั่วโมงสุดท้าย คำถามคือให้กูไปทำอะไรต้องบอกกูด้วยนะใครจะเชิญกูไปช่วยกรุณารู้เรื่องด้วย เชิญกูไปทำอะไรเชิญกูไปพูดคุยอ่าไปพูดคุยเชิญกูไปสัมภาษณ์อ่าไปสัมภาษณ์เชิญกูไปด่าอ่างานถนัดกูเชิญกูไปด่ากูชอบเลยคำถามคือให้กูไปทำอะไรระบุด้วย
My God.
เจาะจงด้วย เขาไม่เชิญกูกูจะสาระแนไปยังไง หมอดูขโมยดวง คือกูอ่ะกูไม่ด่าหมอดูขโมยดวงไงนะกูด่ามึง
What?
กูด่ามึงเพราะอะไรมะเพราะมึงปัญญาอ่อนเชื่อว่าการขโมยดวงมีอยู่จริงมึงโคตรปัญญาอ่อนเลย กูไม่ด่าหมอดูเลยสมควรที่มึงโดน กูไม่ด่าคนทำนะกูบอกให้กูด่าคนโดนกระทำ ใครจะบอกโอ้ยอาจารย์คนนั้นเขาหลอกเงินไปนะซึ่งกูไม่รู้เรื่องนะแต่กูว่าไม่พ้นเพราะมันเป็นกระแสขึ้นมาอย่างนี้ได้แสดงว่าต้องมีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกูรู้ได้เลยสไตล์หมอดูไม่พ้นเรื่องเงินทอง กูรู้ได้เลยว่าโดนหลอก เสียเงินเสียทองแน่นอนกูรับประกันได้ดูสไตล์นี้กูรู้จักดีหมอดู จะชื่อดังไม่ชื่อดังสไตล์เดียวกันหมดถ้ามีปัญหามีปัญหาไม่กี่เรื่อง เออ กูดูทรงได้เลยเรื่องเงินเรื่องทองแน่นอน แล้วปัญหาคืออะไรมึงไปดูดวงกับเขาเขาพูดอะไรมึงก็เชื่อแล้วมึงก็หาว่าเขาหลอกแต่ความเป็นจริงมึงไปโง่ให้เขาหลอก มึงน่ะมันโง่อย่าพูดว่าไม่โง่นะ อย่ามาใช้คำว่าอุ้ยทำไมต้องไปด่าคนอื่นว่าโง่ด้วยเขาแค่ไม่รู้ เขาแค่ไม่รู้คำว่าไม่รู้ของมึงน่ะคือโง่ มึงจะไม่รู้ได้ไงว่าหมอดูมันไม่มีจริงในโลกหมอดูมันหลอกลวงไอ้เรื่องศาสตร์ของการทำนายพยากรณ์ทำนายทักมันมีที่ไหนมันมีแต่มึงปัญญาอ่อนเอง มึงมีที่ไหนไปนั่งดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้กรรมแล้วชีวิตมึงจะรวย มันมีที่ไหนที่มึงไปทำนะไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก แก้ทุกอย่างที่จะแก้ได้ แล้วมึงบอกว่าชีวิตมึงจะเจริญรุ่งเรืองมึงไปเอามาจากไหน เห็นไหมแล้วมึงจะไม่ให้กูด่าว่าโง่แล้วจะเรียกว่าอะไร ก็โง่ไง กูพูดผิดป่ะ ไม่ผิด เพราะฉะนั้นมึงอย่ามาพูดอย่าไปด่าว่าโง่เขาไม่ได้ตั้งใจเขามีความหลงผิดนั่นแหละโง่ มึงยอมรับซะว่ามึงโง่ถ้ามึงยอมรับได้ว่าไหนว่ามึงโง่มึงจะฉลาดขึ้นทันที แต่ถ้ามึงยอมรับตัวเองไม่ได้ว่ามึงโง่มึงจะไม่มีวันฉลาดเลยมึงเชื่อกูเถอะ เพราะฉะนั้นอีเรื่องดวงแดงอะไรเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับกูนะ มันเพ้อเจ้อทุกคนมีแต่มึงนะโง่ไปหาเขาเขาน่ะฉลาดเอาเงินมึง นั่นมันคืออาชีพเขาในการหลอกมึง ในการบอกสอนมึงในการแก้ไขความเห็นในการทำให้มึงเนี่ยมีความเห็นผิด ตามหลักความเชื่อของเขา สุดท้ายมึงก็เดินไปหาเขาเอาเงินไปให้เขาเอาเงินไปจ่ายให้เขาด้วยความเต็มใจ มึงอย่ามาใช้คำว่าโดนหลอก กูบอกให้เลยนะมึงใช้คำว่าโดนหลอกไม่ได้เพราะมึงเต็มใจตั้งแต่ต้นยันจบ มึงเป็นคนควักเงินออกจากกระเป๋าตังค์มึงมึงเป็นคนเอินเงินโอนเงินจากแอปพลิเคชันบัญชีเงินมึง มึงจะไปพูดว่าเขาหลอกมึงไม่ได้เพราะมึงเต็มใจเขาหลอก จากอะไรจากมึงโง่ มึงไปเชื่อได้ยังไงว่าหมอดูคนหนึ่งจะช่วยมึงรวยได้ ถ้าหมอดูมันช่วยมึงรวยได้ทำไมคนในประเทศไม่มีใครรวยกูเห็นรวยอยู่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมันจนกันหมดที่เหลือลำบากลำบนกันหมด มึงว่าประชากรประชากรคนในประเทศไทยรวยกับจนอะไรมากกว่ากัน มันจนกระจุกมันรวยกระมันมันจนกระจายมันรวยกระจุก มึงจะเอาจากไหนมารวยกันถ้าหมอดูมันช่วยมึงได้จริงป่านนี้รวยทั้งประเทศหมดแล้ว กูเห็นหมอดูเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทุกหัวระแหงกูไม่เคยไปที่ไหนแล้วกูไม่เคยเห็นไม่มีไม่ไม่มีหมอดูกูเห็นหมอดูมีทุกทั่วหัวระแหงแทบจะมีทุกบ้านแทบจะมีทุกซอย มึงเลื่อนฟีด TikTok ไปทางไหนมึงก็เจอการดูดวง นั่น มันจะมีหามีเหวอะไรไม่มีทั้งนั้นมึงมีแต่ความปัญญาอ่อนตัวเองมึงโง่ของมึงเองมึงจะโทษใคร มึงเพ้อเจ้อของมึงเองมึงจะโทษใครมึงจะไปเที่ยวไล่ฟ้องใครได้ในเมื่อมึงเป็นคนเอาเงินไปให้เขาเขาไม่ได้เดินมาหามึงที่บ้านแล้วมาขอเงินมึง เออ เพราะฉะนั้นใครที่มาพูดว่า ขโมยดวงมีจริงไหมมึงปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนแล้ว กลับไปมีสติสัมปชัญญะอยู่ที่ตัวเองกลับไปรู้เนื้อรู้ตัวกลับไปปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ไปปฏิบัติตามหลักสัจจะความจริงไปแก้ไขสันดานตัวเอง ยอมรับตามความเป็นจริงแล้วแก้ไขตัวเองพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ได้ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงมันไม่มีความสามารถมึงมันไม่มีความฉลาดเมื่อมึงยอมรับว่ามึงไม่มีความฉลาดมึงไม่มีความสามารถมึงไม่มีความโง่อยู่ มึงต้องแก้ไขด้วยอะไรพัฒนาศักยภาพตัวเองทำให้ตัวเองมีสติสัมปชัญญะทำให้ตัวเองมีความรู้ความสามารถ แล้วตัวเองจะสามารถพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองให้พัฒนายิ่งขึ้นไปได้จากเดิมมึงจนมึงจะกลายเป็นรวยได้เพราะอะไรเพราะมึงพัฒนาตัวเอง คนที่ใช้ชีวิตย่ำอยู่กับที่ไม่มีวันเจริญแต่คนที่มีการขยับเคลื่อนย้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาทั้งศักยภาพทั้งปัญญาทั้งการกระทำล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้มึงเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งสิ้น กูถามว่าถ้ามึงมีจิตคิดอยู่อย่างเดียวว่าเออพอใจในงานนี้แล้วมึงจะรวยไหมไม่มีทางรวย มึงจำไว้คนที่รวยเพราะเขามีความคิดว่าเขาต้องไม่พอแค่นี้เขาต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้เขาต้องไม่ฉลาดแค่นี้เขาต้องไม่มีความสามารถแค่นี้เขาต้องฉลาดมากกว่านี้เขาต้องมีความสามารถมากกว่านี้เขาต้องมีรายได้มากกว่านี้ แล้วเขาไปสร้างเหตุปัจจัยเพื่อเป็นไปตามความพอใจที่เขาวางแผนไว้แล้วเขาจึงประสบความสำเร็จจากการวางแผนนั้น ไม่ใช่มึงไปนั่งดูดวงว่าเมื่อไหร่จะรวยอีพวกเนี้ยไม่มีวันรวยกูจะบอกให้ เออเมื่อไหร่จะถูกหวยอีพวกเนี้ยไม่มีวันจะถูกหวย เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จอีพวกเนี้ยไม่มีวันประสบความสำเร็จ เพราะมึงถามแต่คำว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่แต่มึงไม่ลงมือกระทำเลยแม้แต่วันเดียว มึงไม่เคยคิดจะลงมือกระทำเลยแม้แต่ครั้งเดียวมึงมีแต่อ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานั่งอ้อนวอนขอร้องรอคอยดวงชะตารอคอยเทพเทวามาบันดาลรอคอยวาสนา รอคอยประสบความสำเร็จรอคอยจากการไปสวดมนต์ไหว้พระ บูชาเทพเทวานั่งสมาธิแล้วมึงบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะรวยมึงโง่ ถ้ามึงทำแบบนี้มึงโง่ ฉลาดก็ได้แล้วเลิกโง่กันสักที มึงจะได้มีสติสัมปชัญญะ ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างมีความดี ได้อย่างมีความสุขได้อย่างมีความเจริญได้อย่างมีความเบาสบายใจไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องกังวะกังวล ไม่ต้องลำบากลำบน ว่ามึงจะต้องไปหาหมอดูเพื่อดูฤกษ์ดูยามว่ามึงจะต้องไปหาหมอดูเพื่อทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้ไขดวงชะตา มึงจะไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้ต่อไปเลยมึงจะมีชีวิตที่มีความสุขในปัจจุบันไม่ต้องไปกังวะกังวลกับอะไรเรื่องนี้ต่อไป ชีวิตมึงจะสบายมึงจะมีความสุขมากจะมีความทุกข์น้อย เชื่อกูสิกูทำมาแล้ว และกูพาอีกหลายหลายคนทำกันมาแล้วแล้วแต่ละคนแต่ละคนบอกชีวิตง่ายขึ้นมันเหลืออยู่แค่อย่างเดียว เรื่องของสภาวะธรรมเรื่องของการทิ้งอัตตาตัวตนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวกูสอนทีหลัง แต่อันดับแรกที่กูต้องสอนมึงคืออะไรสอนให้มึงเลิกโง่ สอนให้มึงเลิกมีความเห็นผิดสอนให้มึงเลิกเชื่อในเดรัจฉานวิชา ร่างทรงหมอดูฮวงจุ้ย สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีกรรมพ่นน้ำหมากพ่นน้ำมนต์เลิกเชื่อเรื่องพวกนี้กูกำลังสอนมึงแก้เรื่องพวกนี้ก่อนเมื่อมึงแก้เรื่องพวกนี้ได้กูจะสอนให้มึงยิ่งขึ้นไปตามลำดับ เปรียบอุปมาอุปไมยเหมือนม้าอาชาในเมื่อม้าอาชาไนยได้มา บุรุษเลี้ยงม้าเลี้ยงม้าอาชาในเมื่อได้ม้าอาชาในมาเริ่มจากการฝึกให้วางบังเหียนได้ก่อน เมื่อวางบังเหียนได้แล้วจึงสามารถฝึกให้มันยิ่งขึ้นไปเพราะม้ามันจะพยศสันดานมันจะพยศ สอนอย่างนี้เสร็จแล้วก็จะมีอาการพยศสอนจนเกิดความเคยชินอาการพยศก็หมดไปก็สอนให้ยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อไปเจอให้ยิ่งขึ้นอีกเริ่มอะไรเริ่มเอาไปลากรถลากเกวียนก็มีอาการพยศในการทำสิ่งนั้น วิธีการก็ฝึกจนกว่ามันจะเลิกพยศเมื่อเลิกพยศแล้วก็สอนลำดับยิ่งขึ้นไปอีกพวกมึงตอนนี้กำลังพยศอยู่ พยศต่อใครพยศต่อหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพยศต่อหลักสัจจะความจริงของโลก พยศต่ออริยสัจสี่ที่เป็นความจริงที่รู้แจ้งเห็นจริงตามหลักคำสอนพระศาสดาของพระพุทธเจ้า พวกมึงเนี่ยมันกำลังพยศอยู่กูจึงต้องบอกอะไรกูจึงต้องแก้พยศมึงด้วยการแก้ไขความเห็นผิด ที่มึงกำลังมีความเห็นผิดในโลกว่าหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหมอดูฮวงจุ้ยประตูหน้าต่างทิศทางเทพเทวาวันเดือนปีคืนฤกษ์หามยามทีว่ามันมีผลต่อชีวิตมึงซึ่งความเป็นจริงมันไม่มีผลเลย นี่กูกำลังแก้ไขให้มึง นี่เรียกว่าอาการของการแก้พยศ เมื่อมึงเลิกมีความเห็นผิดเรื่องนี้ได้กูจะสอนให้มึงยิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งขึ้นไปตามอินทรีย์บารมีของมึงเองเดี๋ยวกูจะสอนเองมึงไม่ต้องมาสารแหน เออกูสอนมานักต่อนักแล้วกูสอนมามากต่อมากแล้ว กูสอนจากการแก้พยศแล้วดึงมึงมามาให้กูสอนใกล้ๆมาให้กูเอากระดานเอากระโถนตีกระบาลใกล้ๆนี่วิธีการสอนตามลำดับของพระพุทธเจ้ากูใช้วิธีการเดียวกันกับพระพุทธเจ้าในการสอน กูให้มึงสอนไม่ใช่กูกวาดไปทั่วไปหมดโดยที่ไม่มีสติสัมปชัญญะในการสอนกูไม่แก้ไขความเห็นผิดมึงกูไม่แก้ไขความโง่มึงมึงจะมีความฉลาดในการเรียนรู้ได้ยังไงอ่ะกูถาม คนโง่ไม่ตั้งใจเรียนมึงว่ามันจะเรียนหนังสือรู้เรื่องไหม ให้ตายก็ไม่มีวันเรียนหนังสือรู้เรื่องเพราะอะไรก็มันโง่มันไม่ตั้งใจเรียน แต่ในเมื่อวันหนึ่งมันรู้แล้วว่าตัวมันเองโง่มันจะเริ่มพัฒนาตัวเองและเริ่มตั้งใจเรียนมึงว่าจะฉลาดนะวันหนึ่งมันจะฉลาดเพราะอะไรมันเปลี่ยนสันดานตัวเองได้แล้วนั่นแหละฝึกได้แล้ว มึงยังโง่อยู่กูจะฝึกยังไงมึงต้องเลิกโง่ก่อนกูถึงฝึกมึงได้ เลิกโง่เมื่อไหร่กูฝึกมึงได้เมื่อนั้นเลิกโง่ไม่ได้ทนอยู่ในนี้แหละต่อไปมึงทนกูนั่งด่าแบบนี้ทุกวันต่อไป แต่วันหนึ่งมึงเปลี่ยนตัวเองได้มึงเริ่มฉลาดขึ้นกูจะไปสอนมึงอีกรูปแบบหนึ่ง กูจะไปสอนมึงด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความเมตตา
Wow.
ด้วยความรักใคร่เอ็นดู ด้วยวาจาอ่อนหวานปิยวาจาสุภาพเรียบร้อยไม่มีการด่าทอต่อว่าเหมือนที่คนเขาด่ากูทุกวันเนี่ย แต่คนที่ด่ากูแต่ละคนแต่ละคนเคยเห็นไหมว่ากูสอนยังไงเวลากูสอนหลังบ้านกูสอนยังไง เวลากูสอนภาคปฏิบัติกูสอนยังไงไม่เคยเห็นแต่หยิบเอาแค่ประเด็นกูสอนไลฟ์สดช่องนี้ไปด่ากู ไม่มีความแยบคายไม่รู้ว่าต้องใช้วาจาแบบไหนลักษณะแบบไหนในการสอนคนสันดานประเภทนี้ในโลกปัจจุบัน มึงไม่รู้หรอกกูนี่รู้ กูถึงได้สอนให้คนตื่นรู้ตื่นทำได้มากมายมหาศาลขนาดนี้ กูถึงได้สามารถสอนคนทำสมถะวิปัสสนาที่บ้านกูเดือนละห้าร้อยคนหกร้อยคนได้เหมือนทุกวันนี้ ทั้งทั้งที่กูเป็นแค่ฆราวาสด้วยซ้ำ ทำไมกูทำได้เพราะกูมีหลักคำสอนพระพุทธเจ้ากูมี background ดีคือคำสอนของพระพุทธเจ้า กูมีเส้นสายดีคือพระพุทธเจ้าหลักคำสอนของพระองค์ กูจึงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านี้เลยใครจะด่าทอต่อว่าช่างหัวมันเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับกู หน้าที่กูคือสอนมึง สอนให้มึงรู้ตามให้ได้สอนให้มึงเห็นตามให้ได้สอนให้มึงเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองให้ได้นั่นแหละหน้าที่กู หน้าที่มึงคือฟังและปฏิบัติตาม หน้าที่คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอย่ามาสารแหน อยู่เฉยๆอยู่ของตัวเองไป เออ กูสอนอะไรไม่ผิดมึงเข้าใจปะ กูเนี่ยสอนอะไรไม่ผิดเลย ไม่มีอะไรผิดเลยตรวจสอบได้ยืนยันได้ทุกเรื่อง เขาเล่นกูไม่ได้ เขาเล่นกูเรื่องการสอนผิดไม่ได้คนอื่นเนี่ยโดนเรื่องการสอนผิดหมด พระรูปนั้นพระรูปนี้ฆราวาสคนนั้นฆราวาสคนนี้ถ้าพูดกล่าวตู่คำพระศาสนาด้วยคำไม่จริงโดนหมด แต่กูไม่โดนเรื่องนี้ กูไม่โดนไม่โดนเรื่องสอนผิดว่าสอนผิดเรื่องอะไรกูโดนเรื่องเดียวเรื่องอะไรรู้ไหมพูดหยาบ พูดจาโวยวาย พูดจาทำด่าทอต่อว่าคนอื่นนี่กูโดนเรื่องนี้เรื่องเดียว แต่เรื่องการสอนธรรมะผิดกูไม่โดนเพราะอะไรเพราะกูไม่ผิด เวลาจะติชาวบ้านพระพุทธเจ้าไม่เคยติใครด้วยอาการจำไว้นะ พระพุทธเจ้าไปหาพระสูตรอ่านพระพุทธเจ้าไม่เคยติใครด้วยวาจา ว่าเขาเนี่ยสอนธรรมะแบบนี้ไม่ควรสอนวาจาแบบนี้ไม่ควรพูดในการสอนธรรมพระเจ้าไม่เคยติใคร ในเรื่องนี้เลยเพราะมันแล้วแต่อนุสัยคือความเคยชินของการสอนธรรมแต่ละคน แต่พระพุทธเจ้าติอะไรติคนที่กล่าวคำกล่าวตู่คำพระศาสดาด้วยคำไม่จริงพระองค์เรียกว่าโมฆะบุรุษ คู่ควรไม่คู่ควรต่อธรรมวินัยนี้เพราะอะไรกล่าวตู่สอนผิด พระพุทธเจ้าตำหนิคนประเภทนี้ แยกแยะนะ เพราะฉะนั้นลักษณะอาการต่อให้จะโวยวายผงผางแค่ไหนก็ไม่ได้ผิดต่อการสอนธรรม ไม่มีผิด ผิดไม่ได้จะผิดได้ยังไงแล้วกูไม่ผิดด้วย มันเป็นแค่อากัปกิริยาอาการมึงจะเอาอาการมาเป็นประเด็นไงต่อให้อาการเขาจะเลวทรามต่ำช้าแค่ไหนแต่ถ้าสิ่งที่เขาพูดถูกต้องนั่นก็เรียกว่าถูก เพราะสัจจะความจริงคือคำสอนไม่ใช่ลักษณะของการกระทำทางกาย ถ้าการกระทำทางกายกูไม่ผิดศีลห้ากูทำถูกหมด ถูกหมดใครก็เถียงกูไม่ได้เพราะกูไม่ได้ทำผิดศีลห้า จะเล่นกูไปหาเรื่องที่กูทำผิดมาเล่นให้ได้ ถ้ามาพูดแค่ว่าวาจากูไม่ดีเล่นกูไม่ได้ ไม่มีทางเล่นกูได้ให้ตายก็เล่นกูไม่ได้ถ้ากูเถียงกลับเมื่อไหร่เนี่ยหงายนะกูบอกก่อน เถียงเหตุผลกูไม่ชนะหรอกยาก จะเล่นเหตุผลกับกูเล่นยากเพราะกูวิเคราะห์พิจารณาทุกอย่างหมดแล้วกูจึงทำ ไม่ใช่นึกจะทำก็ทำ พระพุทธเจ้าเนี่ยตำหนิ พระสมัยพุทธกาลเนี่ยเรื่องของวาจารู้ไหมตำหนิเรื่องอะไร ไม่ได้ตำหนิเรื่องคำหยาบนะตำหนิเรื่องอะไรรู้ไหมการพูดสิ่งที่ไม่จริง การพูดเอาอกเอาใจฆราวาสญาติโยม การพูดเพื่อขอลาภสักการะชื่อเสียงเยินยอสรรเสริญ การพูดที่มีเจตจำนงเพื่ออยากได้ทรัพย์ นี่พระพุทธเจ้าตำหนิแบบนี้ ไม่ได้ตำหนิว่าเอ้ยพูดจาหยาบคายห้ามสอนทำไม่มี พระพุทธเจ้าสอนแค่ให้สำรวมสัมมาวาจา ทุกวันนี้กูยังไม่เห็นเลยว่าคำว่ามึงกับกูเป็นคำหยาบยังไงกูก็ยังไม่เห็น และที่กูตลกที่สุดรู้ไหมคืออะไรพวกมึงก็โดนด่าด้วยนะไม่ใช่กูโดนด่าคนเดียวพวกมึงก็โดนด้วย เขาบอกว่ากูเนี่ยสอนธรรมะหยาบช้า ก็จะเข้ากันได้ดีกับคนหยาบช้า พวกมึงก็หยาบช้าเพราะเขาก็บอกว่ากูหยาบช้า ซึ่งกูไม่ได้คิดว่าตัวกูหยาบช้านะแต่เขามองเองตัดสินตัวกูเองว่ากูเนี่ยเป็นคนหยาบช้าเคยมาเจอกูตัวเป็นๆไหมไม่เคยเจอกู เคยคุยกับกูไหมไม่เคยคุยกับกู เคยมาได้ยินได้ฟังกูจริงๆจังๆโดยการมานั่งคุยกันเลยไหมไม่เคยแต่เวลาเขาด่าเขาด่ากูเนี่ยเขาบอกว่า ทาสย่อมเข้ากันคือยกพระสูตรมาตีชาวบ้านอ่ะ ทาสย่อมเข้ากันได้ดีโดยความเป็นทาสนั่นหมายว่าคนพาล ก็จะคบกันได้จะเข้ากันได้ดีกับคนพาล บัณฑิตก็จะคบกันได้ดีกันกับบัณฑิตเขากำลังด่าพวกมึงว่ากูเนี่ยเป็นคนพาลเพราะสอนธรรมะแบบพาลๆพวกมึงเนี่ยก็มาฟังธรรมจากคนพาลพูดพวกมึงก็คนพาล แสดงว่าเขาก็ด่าพวกมึงด้วยพวกมึงก็โดนด้วย
อะ
โดนกันทั่วหน้าใครจะรับก็รับนะกูไม่รับ เพราะกูไม่ใช่คนพาลกูคือบัณฑิต